ไม่ใช่ของพระเลยอันไม่เรื่องครับลูกพี่ครับ บอกอาจารย์ช่วยรู้ผู้เล่นไพ่ นั่นเล่นมันเกือบจริงๆเลยจริง
ไลหมักเบน มักน้อง มักนาตี้เล่นไพ่ดีกาก กูสิบอกอาจารย์อยู่ดอกกูมีหลักฐานที่โทรศัพท์กู
อาจารย์เห็นอาจารย์หยิบเห็นกูนี่นะกูนี่อย่างนี้
เป็นบ้าบุยหมู่บักนั่น หมู่บักนี่
มึง
โอ้บ่จักมึงบ่เบิ่งไพ่ห่านี่